สวัสดีค่ะ ทิชาจากช่อง Wonder Fit Studio นะคะ วันนี้เราจะมา Cardio Dance สไตล์ทิชากันค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากทุกคนกดติดตามช่องและกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ยิ้มรอไว้ก่อนเลยนะคะ ย่ำเท้าด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป ยก เปลี่ยนข้าง ยก ชี้ สองที สองที ซ้ำ เป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มเหนื่อยกันแล้วหรือยัง ถ้าเกิดใครยังเครื่องติดอยู่ สามารถทำซ้ำนะคะ ทั้งหมด สี่ เซตได้นะคะ เซตหนึ่งเนี่ยจะราวๆประมาณ สามสิบ วินาที ก็จะได้ cardio นะคะ รับรองเหงื่อมาแน่นอน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเต้นแบบต่อเนื่อง และมีหลายๆท่าด้วย สามารถที่จะลงคลาสเต้นออนไลน์กับทิชาได้นะคะ ทิชาจะเอาลิงก์นะคะ ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์ของโพสต์นี้ ทักกันมาได้เลย คนที่ทักไลน์เข้ามา จะได้รับคลาสฟรีด้วยอีกหนึ่งครั้งไปเลยฟรีๆนะคะ ทดลองเข้าจะได้รู้ว่าสนุกแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ